มาแล้ววันนี้อยากกินผัดมาม่าใส่ไข่ ผัดมาม่าใส่ไข่ เจียวกระเทียมแล้วก็เอาไข่ลงไปเลย ใส่ไข่สักสองลูก ก็ปรุงไปเลย ตีไข่ให้เข้ากัน สูตรไข่สูตรมัน อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ คนไข่ต่อไป เทมาม่าที่ลวกไป ผัดใส่ไข่ นี่เขาถึงเรียก มาม่า ผัดมาม่าใส่ไข่ น้ำมันน้อยแล้วก็ปรุงรสไป ผงนัวผงแซ่บใส่ลงไป คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ไปซีอิ๊วน้ำปงน้ำปลาน้ำปู ใส่ไปให้หมด ผักเปิดตามใจชอบนะครับ ใส่พริกเข้าไปด้วยเพื่อความเผ็ดนิดๆเอาน้ำลงไปหน่อย เพื่อไม่ให้ติดกระทะนะครับ ผัดเครื่องให้เข้ากัน ที่ขาดไม่ได้เลยคือ เครื่องปรุงมาม่านะครับเพื่อรสชาติมาม่าของเรายังคงอยู่ สนับสนุนโดยมาม่าต้มยำกุ้ง สองเหลี่ยมนะครับสองเหลี่ยม หนึ่งซองใหญ่กับหนึ่งซองเล็กนะครับบัตรสองซองวันนี้ อ๋อนี่ไงครับสีสันเริ่มน่ากินแล้วครับผัดมาม่าของเรา คลุกเล็กคลุกเล็กคลุกเล็ก คนให้เข้ากันเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟและ
เสร็จเรียบร้อย
ไปรับประทานกันได้เลย
พร้อมเสิร์ฟ
อร่อยอร่อย
จัดไป